เอ๊ะ ป้าไม่ต้องต่ำมาก mark ตัวไว้เลย mark ตัวไว้น่ะ ต่ำมากเพื่อนวิ่งเยอะโอเค พอ
โอ้โห นี้ฟรีคิกครับ เหินข้ามคานไปนิดเดียว วันนี้ตองหนึ่งจะล้มยักษ์ได้หรือไม่นะครับแม่นี้ตองหนึ่งส่งนักเตะมานะครับนี่ครับนักเตะต่างชาติมาหนึ่งคนนะครับ
โมเสสครับลองเซฟหน่อยครับ มา
แบกเข้ามาครับจับบอลมา เซตคืนหลังมาของเพื่อน เฮ้ยโอ้ยบอลติดไซด์ก้อยครับแม่ เดินนะครับบอลเดินทางมาไกลครับประตูเห็นพอดี ตรงนี้
เล่น
ปุ๊บป๊อปป๊อปติดครับ
ตามด้วยตามด้วย
มาครับ เดินมาหนึ่งจังหวะไหลมา
ลงมาป้าลงมา
เข้ามาขวามองมาครับ
หลังของใครป้าของใคร
วันนี้ตองหนึ่งนะแม่เสริมทัพแล้ว บอล ทำตากับประตูมาครับตอนนี้
ว่างได้พี่
ตรงนี้ยิงมาครับโอ้ยติดบล็อกเอานะครับ Domon แล้วครับตรงนี้หักเข้ามา
ดีเลยกลางหน่อย
ของเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่ไหนไม่มีใครครบมีครบอยู่คนเดียวครับมาแล้วครับแม่
ป้า
จะมีคนครบ
ป้าป้า สลับกับโมเสสก็ได้นะเขาใหญ่อ่ะ เล่น เราต่อบอลได้ไหมพี่เราต่อบอลได้ไหม ต่อบอลได้ไหม เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เสร็จฟังเล่นครับ
เล่นไหนก็ได้เปลี่ยนขา มึงเป็นเหี้ยมึงมาเข่ากูทำไมเนี่ยนะ เดี๋ยวไหมพี่ ลองลองเข่าเนี่ย
ป้าป้า ตู้
ไอ้เข่า
ป้าดูบอล ป้าเดินมา ป้าเดินมา ป้าเดินมา
เล่นเล่นไปเลยไปเลย ฝากก่อนน้อง
หลังแซง
ไปไปไป
เยี่ยมเลยเยี่ยม ป้าอย่าลอยอย่างเดียวนะป้า ป้าลงมาดิป้า เห็นเปล่าเห็นเปล่า ดีเลยดีเลย ออกริมเส้นไปด้วย
นี่แม่
ตามด้วยเสียบอลแล้วตามด้วย โอเค
สองนาทีแล้วบอกเลย ลองสองนาที หมดละ หมดละกะ ไม่ถึงเห็นสองนาทีอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไป เดี๋ยวก่อน บอลยังมาจ่ายก็ อามา
ไปหลังแซง ตัวเดียวตัวเดียวพี่เฟิร์สครับให้พี่เฟิร์สให้พี่เฟิร์ส
อีกสองนาทีก็เปลี่ยนนะ เฮ้ย เฮ้ยมาเกะ
นะครับรับบอลหน่อย ขวาบน ช้าช้าช้าเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อย
เดียวเฟิร์สเดียว ทุกคน
อ่าดูตัวดูตัวดูตัว
เล่นจังหวะแรกนะพี่
เสร็จตัวนี้นะลงมาอีกลงมาอีก เดินลงมาอีกเล่น เดียวเสร็จตามนี่
เตะมาเตะมาฟาว ต่อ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 
หลังแซง
จาน
เล่นไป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  ตามด้วยตามด้วยตามเล่นด้วย
ง่ายๆพี่
เล่นก่อนครับพี่ไป แม็กบังเล่นแม็ก
เยี่ยมเฟิร์สเยี่ยม เนี่ยถ้ามาเฟิร์ส
ดูตัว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 เขาขึ้นแล้วเนี่ย เสร็จติดเลยนะครับ เสร็จเลยมา
เดียวมาต่อมาต่อ
อีกริมเส้นริมเส้นออกริมเส้น ไม่ฟาว
ได้ได้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เล่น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 
ไม่เป็นไรดูตัวดูตัวนี่ของใครอันนี้ของใคร ครับ เสร็จเบาก่อน ขวาหนึ่งไป
ยิงลูกนั่นน่ะ
ตามด้วยตามด้วยตามด้วย
มาก่อนมาก่อนกลางมาก่อนกลางมาก่อน
พี่บิ๊กติดเลยครับพี่บิ๊กติดเลยอย่าให้พลิกนี่โอเค เดิน
เยี่ยม
ตัวเดียว ไม่เหม่อนะตามด้วย
เพราะว่ากระโดดข้ามหัว ไม่ชนคาน
เย้
ตกไปคานพอดี
ตามตาม เล่นก่อนพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเล่นก่อน พี่พีออกริมเส้นได้พี่
สวย